สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแกะซองนะครับ ในส่วนของวันนี้นะ ก็เราจะมาเปิดการ์ดที่เราสั่งจองไปนะ ของ Topps นะครับ เป็น Project ยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ของ สองพันยี่สิบสอง เนาะที่จะออกแบบโดยศิลปินนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสั่งทำนะ ก็คือจะมีแค่ที่จำกัดที่เราสั่งไป อันนี้ก็จะมาให้ดูแพ็กเกจกันนะแพ็กเกจที่ส่งมานะฮะ ก็จะเป็นในแพ็กเกจของเขาเลยนะ เป็น Topps Project ยี่สิบสอง นะ เผื่อใครเก็บซองนะ สะสมซอง นี่ก็สั่งออนไลน์นะ ก็ของผมเนี่ยผมไม่ได้สั่งเองโดยตรงนะครับ ก็สั่งผ่านเพจดังๆทั้งหลายนะฮะ ก็ให้เขาไอ้นี่ไป แล้วก็ถ้าเกิดกรณีได้การ์ด rare ก็จะมาสุ่มกัน เดี๋ยววันนี้เราลองมาเปิดกล่องดูนะ การ์ดที่ผมสั่งไปก็จะเป็นการ์ดไมเคิลโอเว่นนะครับ นี่นะ โอเคเฟิร์บนี่นะครับ โอเค ก็จะเป็นการ์ดนะครับ จะมาในซองนะฮะ ก็จะเป็นการ์ดไมเคิลโอเว่นนะ ก็ใส่มาในส่วนของอ่าพลาสติกอย่างดีนะ เป็นแบบการ์ดหนานะ นี่ดูนะ เราใส่ซองมามีสติกเกอร์ Project ยี่สิบสองมานะครับ สวยงามมากนะครับ จริงๆผมมีโอกาสลุ้นหนึ่งในสิบด้วยนะ เป็นการ์ดหนึ่งทับสิบนะ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้นะ ก็โอเคไป ก็ได้มาค่อนข้างสวยนะ แล้วก็แบบแพ็กเกจมาอย่างดีนะ เป็นการ์ดหนานะ อืม สวยงาม ข้างหลังนะครับ นี่ก็จะเป็น อ่า เป็น Project ยี่สิบสองเนาะ ก็เป็นของ Liverpool แชมเปี้ยนลีกนะ ไมเคิลโอเว่นนะ by จอห์นนะ นี่ สวยงามจริงๆนะ ใบนี้ การ์ดหนาด้วย เหมาะกับนักสะสมเลย เป็นการ์ดสั่งทำเนาะ โอเค ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาการ์ดอื่นมารีวิวนะครับ สวัสดีครับ